นี่เรามาทำอะไร
แข่งเพื่อเอาเงินแสน
แข่ง นี้เงินรางวัล
แสนแปด
แสนแปดนะทุกคน เอาเรื่องเอาเรื่อง
เดี๋ยวไปดู
ต้องไปตกปลาต้องเอาให้ได้นะ โอเค ไป ลุย
แสนแปด
ฮะ
แสนแปดเอาแสนแปด
แสนแปดเท่านั้น
ใช่
ใช่ไหม วันนี้เรามาอยู่บ้านอะไร
แปด
แปด
ก็แสนแปดไงสิบแปด
อ๋อแสนแปดสิบแปดใช่ไหม
อืม
เออโอเค ไปเจอกันที่บ้าน
ได้
ตรงนี้
เหมือนเดิม
เฮ้ย
มาบ่อยแล้ว
ไง หมุนตัวหน่อยโอ้ย ตรงนี้เลย ตัวใหญ่มารอเราแล้ว
อุ้ย ไม่เอาตัวใหญ่ดี
อ่ะตัวใหญ่ดิตัวยาวสุด
เอาเหรออ๋อ
เออ
เอาตัวใหญ่ที่สุด
ตัวใหญ่เราต้องได้ใหญ่
พ่อตักน้ำ
ต้องเขย่าก่อนไหม
ตัวยาวใส่ไปเลย
เขย่าแล้วไง เขย่า แล้วกดฟังเสียง โอเคนี่คือเสียงที่ปลาจะกิน แล้วก็จะใส่เข้าไป
นี่มีขายนะทุกคน มีขายนะ
แล้วก็จะเทไปเลย
เทไปให้หมดเลย
น้องปายทำทุกรอบก็กินตลอด แต่เวลาพ่อทำก็ไม่กิน ไม่แกะ
อย่างหอมอะครับ
หอมฉุย
แสนแปดแสนแปด
อืม เนี่ยแปะ
ไป
ไป น้องไปไม้แรก
ไปมาแล้ว
เก้าสิบแปด
ตัวแรกตัวแรกลูก
แม่
ตัวแรก
ไป
ตัวแรกลุ้นน้องไป
ตัวแรกตัวแรกนะ
ฮะ
เร็วน้องไปมานี่มานี่น้องไปเดินมานี่ น้องไปเดินมานี่ ไหนดูปลาก่อน ปลาอะไร โอ้โห สวายสวาย สวาย เอา เอาเร็วเร็ว ไง ไง เอา เอ้ยเบาเบา เอ้ย เอา อีกทีอีกทีอีกที อีกที อ่ะโทรหาเขา
มีลุ้นสิบเจ็ด
มีลุ้นเหรอสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ติดปาก
ติดปากเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ได้
เหรอ
ได้
สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์มา
เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดเลยจุดห้าศูนย์เนี่ยตัวเนี้ยตัวแรกเลย
โอ้ยสิบเจ็ดเลยเหรอ จริงปะเนี่ย
โม
อยู่ยาวเลยปะ
<laughs> โมไว้ก่อนใช่ไหม
ไม่ถึงว่าตัวมันเล็กอ่ะ
สิบหกสิบหกได้เอ้า
<laughs> เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
อุ้ยได้ได้อยู่
ที่ใหญ่ขนาดนี้
ฮะ
สวายไหม
ใหญ่กว่านี้เหรอ
เมื่อกี้ก็แบบนี้อ่ะ โอ้โห ใหญ่กว่านี้ก็ยังสิบหกนี่อ่ะสิบสี่หรือว่า
ครับ ไปลุ้น ไปลุ้น ได้เปล่า
สิบเอง
ว้าย เดี๋ยวน้ำปลายตัวแรกโอ้โห
เอาใหม่นะน้องปายเอาใหม่นะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่วัดยาวแล้วเนี่ย
ฮะ
วัดยาว โอเคขอบคุณค่ะ ไป ครึ่งวันแล้วนะ
นี่ไงหนูทำแล้วนี่ไง
อ่ะ <laughs> เอาให้กลมเลยนะ ว่าไงลูกนี้
นี่ไง
แน่นอนแน่นอน เมื่อกี้เขาได้สิบเจ็ดเราสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ไปเลย
ใช่
ชนะไปเลยเหรอวะ เดี๋ยวเจอลูกนี้เดี๋ยวเจอลูกนี้ พูดเดี๋ยวน้องไป
นี่คือ ลูกของหนู นี่
ฮะ โอ้โห
นี่
<laughs> ได้แน่นอน
สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์
โอเค ถ้าไม่ได้โทษเลยไปอ่ะ กดเปิดยัง
ไปตัวที่เลย
ตัวที่สองทุก
ไปตัว
สอง
คน
โอ๊ยติดหน้า
อืมเราเวลบอย
มาเลยครับมา มา เป็นไงเป็นไงหนักเป้า ได้เป้า
ได้อยู่แหละ
ได้อยู่ดิเอ้า
ขึ้นมาน้องปายสู้ๆไว้
ได้อยู่เป้า ได้อยู่เป้า เอ้ยเอ้า
อันหลวมอ่ะ
อย่าหยุด
ไม่หยุดอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ
มันหลวมป้าถือป้าไปถือไกลๆตรงนู้น เอามายก
ไปอย่าอย่าหย่อนลูก
เออไป
ไปอย่าหย่อน
ได้ใหญ่ใหญ่
ตั้งใจหน่อยไหมตั้งใจหน่อยไหม แสนปวดเอ้ยแสนแปด
ปลาอะไรรู้เนี่ย
เอาเร็ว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 
ไม่รู้เห็นหางยังเห็น
ใหญ่เปล่า
มาได้ปะได้สายปะเนี่ย
ถอยหลังมาหน่อย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แป๊บนึงอย่าพึ่งกำลังลุ้นอยู่เร็วเร็ว
ไปมาแล้วลูกมาแล้ว
หมุน
ไป
หายแล้ว
ก็อะไรตัวนี้หนูไม่ไหว
เอามาเอาต่อเดี๋ยวไม่ต้องกลัว
หนูกลัว
เออสู้ต่อ
หนูกลัว
เร็ว ลงมาลงมาข้างล่าง เร็ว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 
มาแล้วมาแล้ว
พ่อ พ่อเร็วๆ
เอาอีกแล้ว
มันฉลาดเนาะ
โอ้ เอา
โอ้พ่อเอ้ย
เร็ว พอเอ้ยเอา เร็ว หายด้านข้างนี้ เอ้ยไม่ต้องงัดงัดสูง ไกลๆหน่อย
ไปเดินมาได้นะตรงนี้
อ่ะเดินไปตรงนู้น เดินไปตรงนู้นเร็ว เร็ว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  เอา ไม่ไหลเอางัดขึ้นงัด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 เบ็ดขึ้นงัดเบ็ดขึ้น
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว อีกหน่อย เปิดเบรกหน่อยอ่าโอเค
ไม่เอาไม่เปิดพ่อ
ไปเดินไปได้
เฮ้ยอย่าพุ่งได้ไหม
เอา
เอาก่อน
เอาเอาก่อนมาเอาก่อน
เหนื่อย
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
มันดึง
เป็นไง
มันลุ้นมากกว่าว่ะ
มันลุ้นจนไม่กล้าเยอะ
เออ
ได้มันไม่ใช่มันไม่ใช่เค็ม
จริง
ปลาบึก
ปลาบึกไงปาน
ว่าบึกก็ดี
ไซส์ใหญ่ไง มาเดี๋ยวบังพ่อเดี๋ยว
มุ่งสัมภาษณ์กล้องหน่อย
ไม่กล้าเยอะกลัวมันเข้าไป
มันลุ้นจนแบบว่าทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
ลุ้น ใช่
แต่ไม่น่ามันเป็นเดียวไม่น่าไม่น่า
ไม่กล้าทำอะไรอ่ะ อืม
ใหญ่นะ หนัก
ใหญ่อยู่พอปิดเยอะ
เนี่ยพอเห็นปะหนูไม่กล้าเยอะเลยมันเป็นอย่างเงี้ย
เข้า
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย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  ได้อยู่
เอาเอา ช้อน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 เอาช้อนไว้
เย้
ถ่ายไว้ ไปเป็นไง
ดีมาก
ไหน เป็นไง
ไม่กล้าเยอะ
ทำไมอ่ะ
มันจะเข้า
มันจะเข้าใช่ไหม
อืมเดี๋ยวติด
เดี๋ยวติดเอาโอเค
เกินแล้วป่ะพี่ถอดไปห้าสิบเจ็ด
โอ้โห
เกินเกิน
ใหญ่เกิน
นี่ ยี่สิบหก
โอ้ยเกิน
โอ้ย
โอ้นิดเดียวเอง
เฮ้ยโอ้โห
โอ้นิดเดียวเอง
ลงไป
สิบเก้าสิบ
ลงไป
วัดยาวไหมพี่หรือว่าไง
ลดหน่อยได้ไหม
ว่าจับ
เอายาได้ไหมหนูเทน้ำมันออกมาแล้ว
นี่
เก้าครับเลย เธอที่สอง
อ่ะลดความอ้วนกันตรงนี้
ไปไม่ถึงไอ้เลยอ่ะ โอ้โห โอ้ไม่ถึงว่ะ
ต้องไม้แบบ ที่หนึ่งมันเท่านี้อยู่
ไหนละ
สามหกอ่ะ
ใช่
นี่มันเท่านี้
เอาไม่ถึงนี่
อืม ไม่ถึง
นี่นี่ปลาดูวัดได้ไทย นี่
อืม
ไม่ถึง
อืม
โอ้ขาดไปนิดเดียว ต่อไปเอาใหม่ตัวต่อไป
ต้องถึงเท่าไหร่อ่ะ
ต้องเลยร้อยสามหกครับ
เราต้องได้ร้อยสามเจ็ด
นี่ต้องต้องเลยนี่มาก่อนถึงได้
โอ้ย
เพราะที่หนึ่งร้อยสามหกอยู่
ปลาไหน
อ่ะช่วยพาลงหน่อย
ปลา ไป
เฮ้ย น้องปายน้ำหนักก็ไม่ได้
เอาใหม่
สู้ไหม
โอ้ยสู้เปล่า
เอาใหม่
เออ
สู้นะ โอเคนะ
ไปตัวต่อไป กูมามาก่อนกูมามาช่วยหน่อยเด้ เนาะ
ช่วยหน่อย
มาช่วยหน่อยโอ้โห
ลุยเลยลุยเลย
ฮะ
ลุยเลยครึ่งชั่วโมงสุดท้าย
เราจะเอาปลาใหญ่
ใหญ่มากใหญ่
ใหญ่พูดเร็วใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่ไหม โอเคไปลุย
ต้องใช้
ไหนคาถาไหนลงคาถาก่อนลงคาถาลงคาถาเลย
อุ้ย ท่องด้วยดิ
ทำท่องด้วยไปท่องก่อน จะหมุนท่าเดียวเลย มันจะได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ปลา
ปลาแค่ไหนตัวแค่ไหน
โตโตเล็ก
โธ่ แย่แล้วน้องปลาแย่แล้วเรา แย่แล้วจัดการเลย
แล้วพี่เอาจริง
เราต้องมีค่าน้ำมันมั้งอ่ะ
เออต้องมีนะสักพันมั้ง
มีป่ะ
พันหนึ่งก็ดีให้หน่อยก็ได้นะ
พันหนึ่ง
เฮ้ย
อ่ะมา เดี๋ยวก็รู้
ลื่นนะลื่นนะ
เดี๋ยวได้แน่นอนใช่ไหม
ได้นอนดู
เอาไป เออ มาแน่ป่ะ
มาแน่
โอ้ย
คาถาอะไรนะคาถา
คาถาอะไร
ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่อะไรคะ
อื
ตัวที่อะไร
สาม ต้องต้อง
หนักเปล่าได้อยู่เปล่า อ่ะทำท่าดีๆไม่รีบไม่รีบไม่ต้องรีบ อะไรกระโห้แน่
คนช้อนอ่ะ
กระโห้แน่เลย
ใช่
ใช่ไหม ไม่ใช่หรอกกระปึก
ใช่
มานี่มาทางนี้มาทางนี้ หมุนหมุนไปหมุนไป หมุนไปมานี่
อ๋อมันมาทางนี้
ต้องไปต้องไปทางนู้นเพราะว่าพ่อจับกระชอนลง มาเดินมาเร็ว เยอะมาเร็ว เร็ว เดี๋ยวพ่อช่าง เอามาลูก เร็วสิบเจ็ดจุดห้า ถึงเปล่า ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบอีกที ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ว้าย
หนูบอกแล้ว
กระโหก็ไม่เล่น กระโหก็ไม่เล่น
อย่าเข้านะ โอ้
กระโหก็ไม่เล่น กระโห กระโหเขาไม่เอา นู่นบอกบอกกล้องกันบอกกล้องกัน บอกกระโหก็ไม่เอา
ก็เขาไม่เอาเนาะ เอามาทำไมเนี่ย
เอาใหม่นะ
มือสุดท้ายพ่วง
อืมไป
สิบนาที ได้ปะ
เยี่ยมได้แน่นอน
เราต้องสู้ใช่ไหม
แน่นอนเหรอ
สู้จนวินาทีสุด
ท้าย
โอเคไป
ท้าย นี่เป็นไงวันนี้
อ่ะเฮ้ยเป็นไงมั่ง
เป็นไงบ้าง
ให้ปั๊บมาก็ไม่ได้ไม่ได้ถ้วยอะไรเลย
โอ
อ่ะนอนนอน้ได้นอนได้นอน
เป็นไงบ้าง หมดเวลา เอามันไปเก็บได้ปะ เนี่ยสองนาทีสุดท้าย
อ้าวสองอาทิตย์
จบ
แล้ว
สุดท้ายแล้วน้องบาย
แล้วสองนาทีสุดท้ายไม่ได้อยู่ดีใช่
เต็มที่แล้วใช่ไหมโอ้ไม่ไหว
แล้วค่าน้ำมันเราเอาที่ไหนกลับบ้าน
นี่ไง
อ๋อที่นี่เหรอ
ไป
โอ้ย
คลิปหน้าเจอกันใหม่
โอเคบ๊ายบาย
เต็มที่แล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากช่องด้วยฝาก
อ่ะ
น้องไปตกปลาทุกคนอย่าลืมติดตาม
อย่าลืมนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากหัวเชื้อเราด้วยฝากหัวเชื้อเราด้วย
อ่ะฝากหัวเชื้อด้วยอ่ะ
น้ำปลาตกปลา
เค เคไหนอ่ะ
<laughs> อ่ะน้องบายอ่ะ
บ๊ายบายฝากเจอเอ้ยฝากเชิญน้องไปตกปลาทุกคนบ๊ายบาย
ไป
ไปเอาน้องไปมันปวดเนี่ย
เธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม